สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผม DarkHeart ก็วันนี้จะมาทำเกี่ยวกับประกาศข่าวสารประจำช่อง อี พี ที่สามแล้วเนาะ อี พี นี้ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ อยากให้ทุกคนเข้ามาดูกันเนาะสำหรับคนที่ติดตามช่องผมอยู่ซึ่งแม้มันจะน้อยนิดมากนะ แต่ผมก็ยังจะทำเนาะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับตารางการลงคลิปประจำช่องของผมนะ ย้ำไอเนี่ยนะ มันจะเป็นตารางการลงคลิปประจำช่องของผมในตอนหลังเปิดเทอมนะ ก็คือพอเปิดเทอมเนี่ย ผมถึงจะลงตามนี้เนาะ ฉะนั้นถ้าเกิดยังไม่เปิดเทอมเนี่ย ก็ตอนนี้ปิดเทอมอยู่อีกประมาณ สี่ห้าวัน ผมก็จะ เออใช่ประมาณสี่ห้าวันนั่นแหละ ก็จะเปิดเทอม ระหว่างสี่ห้าวันเนี่ยผมก็จะลงแบบ อ่า มั่วๆไปเนาะ ก็จะมั่วๆตามที่ผมเคยลงนั่นแหละ ก็คือแบบออซาบ้าง นี่นั่นบ้าง ประมาณนี้ และนี่ก็คือตารางการลงคลิปหลังเปิดเทอมครับ ก็มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายให้ทุกท่านฟังนะครับ ก็วันจันทร์เราจะผมจะลงเป็น Minecraft นะครับ เป็น Minecraft เอาชีวิตรอดปกติเลยเนาะ ส่วนวันอังคารเราจะลงเป็น Blox Fruits Noob to Pro เนาะ ก็คือจาก ไอ ไอ ดี กลางนั่นแหละครับ ก็จะฟาร์ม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 ไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็วันพฤอ่าวันพุธนะ จะลงเป็น All Star Tower Defense นะครับนะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของวันพฤหัสนะ ผมจะลงเป็น Blox Fruits เป็นรหัสโหดนะ ก็จะทำคอนเทนต์อะไรก็ว่าไปนะ แต่ว่าจะเป็นในรหัสโหด รหัสเวลตันของผมนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็น อ่าวันศุกร์ครับ ก็จะ cast เป็น One Punch Man The Strongest เนาะ ส่วนวันเสาร์ผมก็จะทำการ spoil อนิเมะกับทำ All Star Tower Defense ส่วนวันอาทิตย์ก็จะทำเป็น top สิบครับ โอเคเนาะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ